สวัสดีครับอาเจียง Channel นะครับนะช่อง ของเรามาอีกแล้วอีกคลิปครับวันนี้พามา แต่เช้าเลยนะครับคลิปนี้นะครับ หกโมงกว่าละนะครับ ปกติมา ตีสี่ตีห้านะครับ แต่มันยัง ครึ้มๆอยู่นะครับยังไม่เปิดกล้องนะครับ อ่ามานี้พามาเที่ยวสวนนะครับ คอกวัว <laughs> คอกวัวคอกควายนะครับ คอกวัวคอกควาย อันนี้ก็โรงเก็บฟางนะครับ โรงเก็บฟางวัว นะครับโรงเก็บฟางควายนะครับวันนี้เมื่อวานก็ เผาถ่านด้วยนะครับเมื่อวานก็เตรียมไว้ด้วย เตรียมฟืนไว้นะครับไว้เผาถ่านนะครับแล้วก็เผาถ่าน ด้วยเมื่อวานนะครับเมื่อวานเผาเมื่อคืนในจุดเมื่อคืน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับจะหมูหรือจ่า นะครับจะออกมาสวยหรือว่ามันไหม้หมดก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวค่อย เปิดดูนะครับค่อยเปิดดู นะครับอันนี้คอกวัวนะอ่าคอกควายนะฮะ เตรียมฟืนไว้ ในการเผาถ่านนะครับอันนี้เผาถ่านไว้นะครับ พวกไม้ต่างๆครับที่เขาตัดไว้ริมถนนริมทางครับก็ไปตัดมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกคอกวัวอีกคอกหนึ่งฮะ ชุมชนของเรานะครับหมู่บ้านของเราก็มีทั้ง วัวมีทั้งควายเลี้ยงทั้งวัวควายนะครับเลี้ยงทั้งช้างนะครับ นะก็ ไม่ไม่ใช่ว่าจะมีช้างทุกหลังคาเรือนนะครับนะบาง บ้านนะครับ ก็ไม่มีนะฮะเหมือนผมก็ไม่มีช้างนะ เคยเลี้ยงช้างอยู่นะครับแต่ไม่มีช้างนี่มาคอก คอกวัวของคุณอานะครับคุณอาสนนะครับ ช้างอยู่นู่นครับ ต้นไม้ใหญ่ช้างอยู่นู่นนะฮะเดี๋ยวพาไปดู นะฮะ นี่คอกวัวนะครับ ก็จะไปตัดหญ้าละเช้าอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ ก็ตัดหญ้านะครับถ้าสายๆหน่อยอากาศมันร้อนนะครับตัดหญ้า จะ ลำบากหน่อยนะครับนี่ก็ เผา จุดให้ ไล่ยุงครับไล่ยุงไล่แมลงนะฮะ นี่ เช้าๆนะครับก็มา ให้อาหารวัวนะครับไม่มีช้าง ไม่มีช้างอยู่ที่นี่อาเขามีช้างนะ อาเขามีช้าง ช้างตกงานด้วยมีทั้งช้างมีทั้งวัวนะครับ ช้างก็อยู่นู่นภาคเหนือนู่น <laughs> มาไม่ได้ครับ ตรงนี้ เดินทางมาไกลไม่ได้ครับก็ไว้นู่นก่อนนะครับให้หลานดูนะครับไว้เลี้ยงวัวแทน นี่ฮะ
นี่ไอ้มนอันนี้อะไรเนี่ย
ก็ต้องจุด พวก นี่ครับพวก
อันนี้เนาะ
ไม้ต่างๆนะครับพวกฟางนะครับพวก วัชพืชนะฮะจุดให้มันมีควันนะครับ
นี่ให้มันมีฟันเออเออ
มีควัน
นี่ไหม
เข้าไปใน คอกวัวนะครับป้องกันแมลงยิ่งช่วงนี้นะครับ มีโรคด้วยนะครับโรคระบาดทั้ง วัวควายนะครับโคกระบือโรค อะไรนะ lumpy skin อะไรเนี่ยนะครับ ก็ไม่อยากจะปล่อยไปข้างนอกนะครับก็อยู่แต่ในคอกเนี่ย คอยตัดหญ้านะครับให้ กินในคอกเลยนะครับ แล้วก็เผา จุด พวก หญ้าอย่างนี้นะให้มีควันนะครับเข้าไปในคอกนะครับไล่แมลงกันนะฮะโอ้โห ไล่คนด้วยฮะเดี๋ยวไปดูคอกช้างกันฮะ โอ้โห คอกช้าง หลังจากนี้ไปก็ประมาณ อ่า ยี่สิบเมตร <laughs> นี่ฮะ คอกช้างคอกช้าง อ่านะฮะตอนนี้เรามาถึง จุด ที่คุณอาเขา ผูกช้างนะครับล่ามช้างไว้แล้วนะครับ ตรงนี้มีทั้งหมดสี่เชือกด้วยกันครับ สี่เชือกดูแล ดูแลตอนเช้าท่านเดียวนะครับมาโยนหญ้า โยนอาหารให้นะครับโอ้โหช้างครอบครัวเลยนะครับไม่ใช่น้ำปลานะครับ นี่เป็นครอบครัวเลยนะครับทั้งหมดสี่เชือกนะครับ ก็ช่วงเช้าๆนะครับช่วงเช้าช่วงสายแล้วก็ช่วงเย็น นะครับก็จะมาโยน อาอาหารให้นะครับ ทำความสะอาดบริเวณที่ผูกนะครับ แล้วก็ ครับให้น้ำ นะครับให้กับ น้องช้างได้กินกันนะครับนี่ช้างครอบครัวเลยมาทีเดียว สี่เชือกขาดอีกเชือกหนึ่งครับน้องตัวเล็ก ไม่ได้มานะผูกไว้ที่บ้านนะ นี่ครับมาแต่พี่ๆแม่ๆนะครับมาผูกไว้ข้างนอกนะครับ ผูกไว้ที่บ้านทีเดียว ทั้งหมดเลยก็โอ้โห นะครับก็คงจะไม่ไหวนะครับเอามาทยอยมาผูกไว้ข้างนอกนะครับ อ่าเขาเป็นช้าง ตกงานนะครับจากพัทยาเช่นเดียวกันนะครับ นะครับตอนเย็นก็เห็นมีไลฟ์สดด้วยนะครับขายอาหารช้าง ครับก็สำหรับ แม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องของเรานะครับท่านใดที่อยากจะช่วยเป็นกำลังใจนะครับช่วยช้างตกงานก็ เปิดช่อง ดูได้นะครับไลฟ์สดช่วยช้างด้วยกันครับโอนคะแนนมาให้เนาะนะช่วยเหลือช้างในยามวิกฤตนะครับโรคโควิด สิบเก้า นะฮะ ตกงานมาจากพัทยานะครับนี่อันนี้สี่เชือก นะครับไม่รู้ชื่ออะไรบ้าง <laughs> ตัวจ้ำม่ำเลยนะครับอ้วนๆเลยนะครับ นี่เลี้ยงดูดีนะฮะอ่ะก็ให้อาหารเสร็จแล้วก็คงจะไปกลับบ้านละนะ ผมก็คงจะกลับบ้านเหมือนกันนะครับก็คงจะไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะครับเพราะว่าอันตรายเนาะพี่ควานไม่อยู่นะครับ นะฮะเราก็ไม่ใช่ควานด้วยนะครับ นะก็ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องช้างด้วยกันแล้วกันนะครับช้างตกงานเนาะนะครับนะอ่ะ พี่ควานไปแล้วผมก็ ไปเหมือนกันนะครับ <laughs> นะคือคำเตือนนะนักท่องเที่ยวนะครับที่ เจอช้างนะครับเห็นช้างก็ผูกล่ามไว้ในริมทางหรือว่า จุดบริการท่องเที่ยวต่างๆถ้าไม่มีควานอยู่เนี่ยนะครับอย่าเข้าไปใกล้นะเข้าไปใกล้นะครับให้ชมห่างๆนะครับจะถ่ายคลิปวิดีโอก็ถ่ายห่างๆเหมือนผมเนี่ยนะครับถ่ายห่างๆนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าช้างนี้เป็นสัตว์ที่ ขี้ระแวงด้วยนะครับถ้าหากว่าผิดกลิ่นไม่ใช่ควานของตัวเองนี่ก็อาจจะ ทำร้ายเราได้นะนะครับก็เราจะถ่ายห่างๆถ่ายภาพถ่ายรูปห่างๆนะครับ นะฮะก็ นี่เตือนไว้นะนะครับเตือนไว้ทุกท่านทุกคนนะครับช้างก็เป็นสัตว์ที่ เป็นสัตว์ที่ขี้ระแวงแล้วก็เป็นสัญชาตญาณของสัตว์อยู่แล้วนะครับคือต้องมีการป้องกันตัวนะครับถ้าหากว่าผิดกลิ่นหรือว่าไม่ใช่ ควานของตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้เนี่ยนะครับก็จะเกิดอันตรายได้นะครับ ก็ฝากไปด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่านะครับก็ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดถูกใจ นะครับกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือน นะครับ คลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็กดแชร์นะครับถ้าหากว่า มีประโยชน์นะครับ นะฮะมีประโยชน์ให้กับทุกท่านที่ชมก็กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ